大家好 สวัสดีค่ะ Papa-on sornjeen วันนี้กับ
HSK6วันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า打扮 打扮 อยู่ใน HSK4 เป็นคำกริยาแปลว่าแต่งตัว และสามารถเป็นคำนามแปลว่าการแต่งตัวได้อีกด้วย เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 今晚你打扮得很漂亮。今晚你打扮得很漂亮。คืนนี้คุณแต่งตัวสวยมาก ตัวอย่างที่ 2 我打扮好了，我们走吧。我打扮好了，我们走吧。ฉันแต่งตัวเสร็จแล้ว พวกเราไปกันเถอะ ตัวอย่างที่ 3 圣诞节的时候，爷爷打扮成圣诞老人。圣诞节的时候，爷爷打扮成圣诞老人。ช่วงเทศกาลคริสต์มาส คุณปู่แต่งตัวเป็นซานตาคลอส และตัวอย่างที่ 4 今天你的打扮看起来很特别。今天你的打扮看起来很特别。วันนี้การแต่งตัวของคุณดูพิเศษมาก แล้วกลับมาพบกับ HSK6วันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน